ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันค่ะ กราบพระขอพรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเวียนซ้ายนะคะ พาทุกคนดู รอบๆนะคะ ไป กราบฝ่าพระบาท อยู่ที่วัดดงน้อย ตำบลกกโก อำเภอเมืองลพบุรีค่ะ พาทุกคนขึ้นไปไหว้ พระนอนองค์ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ แดดค่อนข้างแรง ช้างคชสารมหาราชาค่ะ ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ตั้งนะโมสามจบ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชา พระพุทธไสยญาติองค์พระศาสดาเพื่อนำมาซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า และด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนี้ ขอความเป็นมงคลทั้งหลาย ความสุข สวัสดีมีโชค จงมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าตลอดกาลนานเทอญ กราบพระขอพรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเวียนซ้ายนะคะ พาทุกคนดู รอบๆนะคะ พระนอนที่งดงามมากค่ะ พระพักตร์ใจดีด้วยนะคะ บริเวณวัดก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปในบริเวณวัดนะคะ แค่มากราบ พระนอนองค์ใหญ่ ขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะคะ ไปปิดทอง เมื่อกี้ไม่ทราบนะคะ ยังไม่ได้เดินมาทางนี้ก็เลยปิดทองที่โน่นไปแล้วนะคะ อันนี้ ปิดทองตรงฝ่าพระบาทนะคะ ขององค์พระพุทธไสยาสน์ค่ะ เป็นเวลาบ่ายนะคะ เกือบบ่าย 2 โมง แดดร้อนแต่ว่าพออยู่บนนี้ก็จะมีลมพัดมาอ่อนๆนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นต้นไม้ ร่มรื่นค่ะ ขึ้นไปปิดทองกราบเท้าพระพุทธองค์เป็นมงคลให้ศีรษะติดฝ่าพระบาทเป็นการสะเดาะเคราะห์แก้อาถรรพ์ชีวิต ปิดทองเมื่อกี้ไปแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปขอพรนะคะ ไปกราบฝ่าพระบาท กราบพระขอพรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ ตีระฆังนะคะ ตีฆ้องส่งคำขอพรของเรานะคะ ขึ้นไปเบื้องบน มองจากด้านบนลงไปนะคะ นี่คือบันไดพญานาคที่เราเดินขึ้นมาค่ะ เวลาลมพัดมานี่เย็นชื่นใจมากเลยค่ะ มีฆ้องใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราไปตีฆ้องตรงนู้นไปแล้วนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นนะคะ ผู้ประสงค์จะอาบน้ำพระพุทธมนต์จากพญานาค ให้ติดต่อเจ้าที่ น่าจะเป็นช่วงที่มีงานพิธีอะค่ะ อันนี้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าชาย ห้องอาบน้ำพุทธมนต์หญิง เดี๋ยวเห็นป้ายพอดี เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 13.00 น.ถึง 18.00 น.ใช้เวลาอาบนะคะ ติดไว้ด้านบนนะคะ 3 นาทีคนละ 108 บาทค่ะ นี่นะคะ น้ำมนต์ก็น่าจะมาจากตรงหัวพญานาคตรงนี้